ครับเราก็จะมา รีวิวรางอาหารไก่พอดีอาหารมาแล้วนะครับ ใส่อาหารเลย ทดสอบให้ดูเลยว่ามันใช้ได้ไหม อาหารไก่เล็กๆ
พ่อเห็นหนูเต็มหนาไหมพ่อ
เราก็ได้ไปนิดนึงแล้วนะครับใส่ไป แล้วแต่เราใส่เยอะ ใส่มากใส่น้อย อันนี้ก็มื้อเย็น ใส่ไปสักประมาณ ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวไปลอง ใช้งานดู ไก่เล็กหลังบ้าน เปิดประตูฝนตกด้วย โอ้โหมารอเต็มเลยนะครับ มาแล้ว แล้วก็ ว่าง เขาก็มายังไงครับ คืออาหารรางอาหารไก่เรา ง่ายๆรีวิวกันให้ดูใช้งานได้จริง อาจจะมีบ้างหกบ้างก็ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราใส่ขันก็หกหมด นะครับ แค่นี้นะครับ